นากะนากู ปุ๋ยกะปุ๋ยกู พันธุ์ข้าวกะพันธุ์ข้าวกู บ่มีน้ำกะกูสูบน้ำใส่ เอาเงินจกเงินค่าน้ำมันสูบใส่ คันแทขาดกะกูอัด เงินทุกบาททุกสตางค์กูเป็นคนลงทุน บัดยามตั้งราคาข้าวผัดแม่นมึง บัดไปขายข้าวผัดแม่นมึงเป็นคนขาย บ่แม่นกูขาย เหลือแต่คุยว่าสิไปขายข้าว ไปขายข้าว ไปฮอด บ่แม่น พ่อค้าเป็นคนขาย ถ้าไปขายต้องตั้งราคาเองได้ แม่นบ่พี่น้อง ข้าวเฮา แต่ว่าเขาขายให้เฮา เฮาบ่ได้ขายให้เขา มันเอาเปรียบกันโพด ยามตีก็ตี ตีสิ่งเจือปน ตีนั่นตีนี่ หักนั่นหักนี่ หักจนว่าบ่ยังหยัง
เป็นเสียงสะท้อนจากชาวนาครับผม รายการเหมียวปลาย่างก็เข้าใจความรู้สึกของชาวนานะครับ ปัญหานี้จะหายไปถ้าชาวนาเขารวมกลุ่มกันได้ ตั้งองค์กรในการขายข้าวเอง ภาพข่าวรายเกษตรกร รายการเหมียวปลาย่างครับผม